สวัสดีค่ะ คุณนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะเจ๊ก็จะมารีวิวน้ำร้อนนะคะถ้าดีคุณแม่ค่ะ
น้ำร้อนน้ำชา กาต้มน้ำร้อน แล้วก็มีกาน้ำชาถ้วยกาแฟลูก
คุณแม่ค่ะใจคิดว่าเล่นแบบนี้ไม่สนุกนะคะ
เล่นยังไงคะ
ต้องเล่นกับบาร์บี้ค่ะถึงจะสนุก
โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเล่นกับบาร์บี้กันนะคะ เดี๋ยวแกะกล่องมาก่อน ว่าไงคะ
น้องถูกใจขอเอาชุดมาเล่นด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างในนี้นะคะ
เออเฮ้ยมันเปิดได้ด้วยค่ะ
อ่ากระติกน้ำร้อนนะคะ เปิดได้ด้วยนี่มีถาดเสิร์ฟด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีแก้วกาแฟแก้วน้ำชานะคะ สี่ใบ
โอ้โหมันปิดแบบนี้เลยอะค่ะคุณแม่
ชา service อันนี้เป็นกระป๋องชา อันนี้เอ่อแก้วถ้วยกาชา อันนี้การกระติกน้ำร้อนนะเอ๊ะจะไม่สนุกเลยถูกใจบอกต้องเล่นกับบาร์บี้ถึงจะสนุกนะคะ
คุณแม่คะ
ว่าไงจ้าลูกสาว
หนูไปกดน้ำร้อนมากินก่อนนะคะ
ได้จ้ะรู้สึกว่าช่วงนี้หนูเป็นหวัดใช่ไหมลูก หนูก็ต้องกินน้ำร้อนน้ำอุ่นนะจ๊ะ อย่ากินน้ำเย็นนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการกินน้ำร้อนน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้เราหายหวัดเร็วๆนะจ๊ะ
ค่ะพรุ่งนี้หายนอนเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็หายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่ากินน้ำแข็งน้ำเย็น
เย้
หรือกินน้ำเย็นไม่ได้นะลูก
ค่ะ
เพราะว่าเป็นหวัดอยู่ต้องกินน้ำอุ่นนะคะเอาไปกดน้ำอุ่นมากินค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูใส่ก่อนสิคะ
เดี๋ยวหนูชงน้ำชาไว้เผื่อคุณพ่อเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณพ่อกำลังจะเลิกงานมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะหนูชมน้ำชาก่อนนะคะกวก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 
ปิ้งปอง
อุ๊ยคุณพ่อมาแล้ว
โอ้โห ทำอะไรกันอยู่จ้าสองแม่ลูก
คุณพ่อ หนูกำลังทำน้ำชาให้คุณพ่อค่ะที่นี่ค่ะน้ำชา
โอ้โห อืมหนูนี่เป็นลูกที่กตัญญูจริงๆเลย
อุ๊ย
รู้ว่าพ่อทำงานกลับมาเหนื่อยๆก็เอาน้ำมาให้พ่อกินนะอ๋อชื่นใจจริงๆเลย
กวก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 
อ๋อ ดีจังเลย โอ้อืมหนูเป็นเด็กดีจังเลยลูก
คุณพ่อ คุณพ่อค่ะอย่าหนูไปล้างแก้วให้นะคะ
อืมแถมช่วยงานบ้านอีกต่างหาก หนูนี่เป็นเด็กดีมากเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะก็ล้างแก้วดีกว่านี่
ใช่ค่ะ เนี่ยลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กดีมากช่วยเหลืองานบ้านด้วยนะคะ เนี่ยเขามีความกตัญญูอ่ะลูกสาวจ๊ะ
คะ
คุณพ่อเขาดื่มชาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูเอาน้ำเปล่าเย็นๆมาให้คุณพ่อทาดื่ม
เออได้ค่ะชมดีกว่านี่กรึกเสร็จแล้วค่ะคุณพ่อ
อ้าวนี่มันน้ำร้อนนี่ลูก มันไม่ใช่น้ำเย็นนี่
อ๋อ อีกค่ะ
อันนี้น้ำเย็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อโอเคอือโอโอ
นี่
โอ้ อิ่มดีจังดีจังเลยนะ โอ้โห เอ๊ะว่าแต่วันเนี้ย ลูกไปโรงเรียนมาหรือเปล่า
อุ๊ย วันนี้หนูหยุดหนึ่งวันค่ะ
อ้าวทำไมล่ะลูก
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วอีกสองวันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หยุดสิบวันค่ะ
โอ้โหทำไมหยุดเยอะจังเลยล่ะลูก ต้องไปโรงเรียนนะที่โรงเรียนเนี่ยมีเพื่อนมี
ก็ก็
พี่ให้เล่นสนุกสนานเยอะแยะแถมได้ความรู้อีกนะลูก
ก็ ก็ teacher ว่ะ ก็ teacher หนูบอกว่า ไปโรงเรียนอีกสองวันแล้วก็หยุดสิบวันค่ะ ปิดเทอมค่ะ
อ๋อปิดเทอมแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหพ่อก็ไม่รู้มาก่อนเลยอือหือดีจังเลยแสดงว่าหนูสอบแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ หนูสอบติดค่ะ
อ๋อแล้วหนูเนี่ยอ่านหนังสือสอบหรือเปล่า
อ่านค่ะ หนูสอบติดแล้วค่ะ
โอ้โหได้กี่คะแนนแล้วลูก
สิบคะแนนค่ะ
โอ้โหต้องปรบมือให้หน่อยนะเย้ เอาอย่างนี้ละกัน ในฐานะที่หนูเนี่ยเป็นคนดีช่วยเหลืองานพ่อแม่ช่วยงานบ้านแถมเป็นลูกที่กตัญญูเอาน้ำมาให้พ่อ ดื่มตอนพ่อกลับจากทำงานเดี๋ยวปิดเทอมเนี่ยพ่อจะพาไปเที่ยวทะเลเลยดีไหมลูก
เย้ สมุดคู่นี้แหละ
อ่าสมมติ
คุณพ่อ
อะไรผ่านไป
ผ่าน คุณพ่อคะ
อะไรผ่านไปก่อน
ผ่านไปผ่านมา
<laughs> กี่วันผ่านไป
คุณ กี่วันผ่านไป
เอา <laughs> ไม่ใช่
เธอคุณแม่ก็พูดเอง
อ่ะ และแล้วก็ถึงเวลาปิดเทอม
ไม่ใช่ไปโรงเรียนก่อน
เอา
คุณแม่คุณพ่อ
เอากางเกงหลุด
คุณคุณ
อะไรนะ อ่ะมา
คุณแม่คุณพ่อคะอย่าหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะ
จ้าลูก เออ นี่ก็เช้าแล้วนะ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปทำงานละลูกเร็วๆนะรีบอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนนะลูก
ค่ะ วันนี้ที่โรงเรียนหนูวันมีวันปีใหม่
อ๋อเหรอลูกโอ้โหดีมากเลย
ค่ะ เดี๋ยวหนูต้องใส่ชุดสีเขียวค่ะ
ทำไมล่ะลูกวันนี้หนูมีแสดงเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่ไปดูด้วยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
เอาแล้วพ่อไปดูได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ teacher บอกว่าดูได้ทุกคนเลย
เหรอลูกงั้นเดี๋ยวพ่อไปส่งที่โรงเรียนนะเดี๋ยวพ่อจะไปดูหนูแสดงนะ วันนี้หนูจะแสดงอะไรล่ะลูก
ค่ะ วันนี้แสดงเสร็จแล้วเราก็เอากระเป๋าแล้วก็กลับบ้านเลยค่ะ
อ๋อเหรอลูก
ไม่ต้องเรียนต่อค่ะ
เอ้าทำไมล่ะ
เพราะว่ากลับบ้านเลย
โอ้
teacher หนูบอก
เอ้าใส่ชุดเสร็จแล้วเหรอลูกโอ้โห
ใช่ค่ะ
แต่งชุดสวยเชียวแล้ววันนี้จะแสดงอะไรล่ะลูก
คุณพ่อกับคุณแม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ๋อเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
แม่ไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ
คุณแม่เปลี่ยนชุดด้วยสิคะ
ได้จ้า
เอาชุดไหนก็ได้นะคะ ชุดเจ้าสาวก็ได้ เฮ้ย หนูอาบน้ำเสร็จละ เฮ้ย เฮ้ยคุณแม่คะเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยหนูรอตั้งนาน
อ่าแม่อาบน้ำเสร็จแล้วจ้ะปะเราเตรียมพร้อมไปโรงเรียนได้ไปขับรถไปบรู
อืม
โป๊ะโป๊ะผู้ชายโป๊ะ
เอาคือเก่งหลุด บรู
เรอเรอเรอ
นอ่าถึงโรงเรียนแล้ว
เรอ คุณแม่คะที่โรงเรียนมีแก้วน้ำด้วย
จ้าลูก จ้า เออแม่รู้สึกหิวน้ำจังเลยลูกไปเอาน้ำให้แม่ดื่มหน่อยไหมจ๊ะ
เอาน้ำอะไรคะ
อ่าพ่อขอน้ำอุ่นนะแม่ก็ขอโกโก้ร้อนจ้ะ
นี่อ่าค่ะ
ขอบใจมากนะลูก
ค่ะ นี่นี่ค่ะโกโก้ร้อนนี่
ขอบใจมากนะจ๊ะ
เดี๋ยวหนูไปล้างน้ำให้นะคะ
ค่ะ
นี่
เอ้าใกล้จะถึงเวลาแสดงแล้วนะลูก
อ้าว
รีบมาแสดงเร็ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อ สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาแสดงค่ะหนูมีเพื่อนเพื่อนเยอะเต็มเลยค่ะ วันนี้หนูจะมาแสดงโชว์ เบสต้าเวอร์ค่ะไปชมกันเลยค่ะ น้ำไหล คอแม่เป็นคนร้อง
อ๋อแม่ไม่รู้อ่ะมันแสดงอะไรอ่ะลูกหันหน้าไปทางนู้นเลย
น้ำไหล คอ
หันหน้าไปทางนี้
ช้ำจำไม่ ข้าม ใน สายไกล ห้าม น้ำตา ของหา ห้ามวิสัมสวรรค์ คายว่าเธอทุกวันเดอ ไปใหญ่ เธอชุกงานเดิมไว้ละ มันนั้นใช่ เข้าใจ ยำของ จบแล้วค่ะ
ปรบมือ โอ้โห การแสดงออกดีมากเลย อืมอ่ะได้เวลากลับบ้านแล้วลูกปะเรากลับบ้านกันนะ
คุณแม่คะ หนูพูดผิดเกินขอโทษด้วยนะคะตอนเย็น teacher ให้มารับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะหนูต้องอยู่ที่โรงเรียนต่อใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นหนูเรียนนะจ๊ะเดี๋ยวตอนเย็น
ค่ะ
คุณแม่ให้คุณพ่อมารับนะคะ
เดี๋ยวหนูขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ
โทรศัพท์ไปไหนลูก
เผื่อโทรกับพ่อไงคะ
อ๋อได้สิจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวพ่อกลับบ้านก่อนนะลูกถ้าไงตอนเย็นก็โทรมานะเดี๋ยวพ่อจะมารับนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ กีอุ้ยถึงเวลาแล้วฮัลโหลค่ะคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีจ้าลูกเลิกเรียนแล้วเหรอ
ค่ะ
โอเคพ่อไปรับนะ
ค่ะ
อืม
เย้ คุณพ่อ
จ้า ยินดีต้อนรับนะลูกนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะลูกนะ
ค่ะหนูขอกอดอีกสักครั้งนึง
นะ โอเคมา
เอ้
ไป
ย
กลับบ้านกัน
คุณแม่คะ
วันนี้มีการบ้านหรือเปล่าลูก
เออมีค่ะเดี๋ยวหนู หนูขอไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวหนูใส่ชุดนอนก่อน
จ้า
คุณแม่ค่ะมีที่อาบน้ำอยู่สามห้องนะคะ
จ้า
ไปอาบน้ำสิ
ตาพ่อกับแม่ก็ไปอาบน้ำก่อนนะ อ้าว จะนอนแล้วเหรอลูก <laughs> จะนอนแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อค่ะ
วันนี้ไม่มีการบ้านใช่ไหม
เอ้าลืมไปเลย คุณแม่ค่ะคุณแม่ยังไม่ได้ถอดรองเท้า
อ๋อจ้า <laughs> แม่ถอดรองเท้าแล้วลูก วันนี้ teacher บอกว่าไม่มีการบ้าน เพราะฉะนั้นหนูต้องเข้านอนให้เร็วเลยนะลูกนะ
ค่ะเดี๋ยวหนูทำการบ้านก่อนหนูลืม
เอาสรุปว่ามีการบ้านเหรอ
โอ้ยนอน
อยากจบแล้ว
เลยนอนนอนแล้วนอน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 
ทำอะไรเนี่ย
โอเค ทำเสร็จแล้วค่ะนอนดี
อ้าวทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอลูก ตกตกลงว่ามีการบ้านใช่ไหม โอเค
ค่ะ
ทำการบ้านเสร็จแล้วก็เข้านอนนะลูกนะ จะได้ตื่นแต่เช้า
คุณแม่ คุณแม่ค่ะหนูขอดูดนมตัวเองหน่อยนะคะ
โอ้ดูไม่ได้ เด็กอยู่ที่บ้านก็ช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เออ